เขาเจ้าก็ว่าจักสิไปขายให้ไผแล้วมันก็ดินเขาแล้ว
เนาะคือเพิ่นบ่ได้บอกล่วงหน้าบ่เอ่ยหรือแบบใดแบบมาจ้าเอแบบอยากแทกเอาแบบเดียวเลยนี่
เขาอยากตัด อันเพิ่นก็บอกอยู่หั่นแล้วให้หาเงินให้นะเฮาจักสิไปหาในไสหั่นนะเฮาก็คือว่าแหละ
อื มอืมอืมอืม
ก็บอกมาตลอดแล้วว่าให้หาให้เฮาก็ใช้มาเรื่อยๆหั้นนะก็ใช้บ่หลายหั่นนะ
คือเพิ่นให้กำหนดบ่ว่าอีกประมาณจักมื้อเพิ่นสิมายึดมาเอา
สิ้นเดือนนี้เขาว่าเขาสิให้เงินเจ้าก็เข้าใจอยู่ดอกแต่ว่า
โอ้
มันเสือกันลักนี่นะนี่อยู่แล้วแต่ว่าคุณ
เนาะเพราะว่า 5,000นี่มันอยาก
แทกว่าได้ยังบ่ฮู้นะ
วะกว้างโพดได้เนาะเอ้ยเนาะแต่หัวมานี่แล้วก็ยิงไปชุดพุ่นหน่อยเอ้ย
บ่
แต่ชุดหัวพุ่นมาหัวพี่บ่
ก็สุดพุดแล้วแต่หักจักสิแทกไปฮอดใส่หักมันต้องกวมอยู่แล้วน้ำสากนะข่อยบ่ได้ว่ามันสิฮอดพี่ฮอดหยังดอกหักข่อยเสียดายน้ำสากนะ
โอ้ โดย เสียดายน้ำสร้างเนาะ
มันขาดอยู่5,000จังซี่
โดย
โดยมันก็ คิดอุกอยู่ว่าช่วงนี้มันก็ช่วงหาเงินบ่ทันนะ
โดย
ทางเจ้าของดินมันก็มาเร่งอยากได้เงินจังซี่
อืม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 
ทางนอกก็บ่ฮู้จักชุดก็คือสิช่วยจังได
โดยก็ได้ปรึกษากันกับทั้งลูกทั้งเมียแล้วบ่ เอาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเปิดภาพขึ้นมามื้อนี้ก็ สีเด็ดๆแน่เด้อเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เอากราบสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทักเพลงกันเบิดสู่คู่สู่คนเบิดสู่หม่องสู่บอนเด้อเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดยบ่ว่าสิเป็นพ่อพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย ต่างประเทศนำเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ของบ่าวเวียดบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก็มาพบมาพ้อกันเนาะกับบ่าวเวียดในมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยก็อยู่ที่ เดินบ้านเดินเฮือนของน้องนาเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ได้เห็นในคลิปบอต้าเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือทั้งน้องนาเพิ่นนี่เกิดปัญหาใหญ่อีกแล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะ คือ จังใดคือได้ยินว่าเจ้าของที่เพิ่นนี่อยากมายึด ที่ดินว่าซั่น แม่นแท้อยู่บ่หรือจังใด ใช้น้ำสร้างเราใหญ่บอดแหละ
บ่ได้ย้ายอยู่หั่น
อ๋อโธ่ลงแล้วเดี๋ยวได้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ เป็นอย่างใดก็ถามไทยเบิ่งกับทางน้องนาเพิ่นซะก่อนเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย โธ่ เรียบร้อยแล้ว จ้าเอ๋มีไผอยู่ข้างลุมบ่ รู้เอาแล้วเจ้าของตัวนี่เนาะ <laughs> โธ่ก็ได้ยินแต่ ในคลิปบอต้าเพิ่นเนาะทางน้องนาโทรไปหาว่าซั่น เจ้าของที่เจ้าของทางเพิ่นอยากยึดที่ว่าซั่น
ทางนั้นบ่ฮู้ดอกเพราะว่าบ่แม่นของผู้นั้น
โดยเอาสบายดีเด้อเนาะ
ไป
แม่น้องปาวานน้องปาวาน สบายดีเนาะ มาแล้วก็สิเข้าเรื่องเข้าราวได้เนาะ โดย
มาผู้เดียว
ฮะ
มาบ่ว่าตากัน
มาคือกัน เบิ่งในคลิปเพิ่นนั่นแหละว่าแม่น้องปาวานโทรไปหาว่าเจ้าของที่เจ้าของทางอยากยึดที่ยึดทางแม่นหรือบ่
โดยว่า เพิ่นตะกี้เพิ่นว่า อันคือว่าแล้วเฮากับ คือหาเงินบ่ทันก็ว่าแม่นนะตะกี้ก็ว่า
แบบใดแบบใดลองเล่ากกปลายสาเหตุแต่ต้นมาเบิ่งก็ดู
ตะกี้หั่น ตะกี้เพิ่นก็ว่าสิใช้เพิ่นเบิดเดือนนี้แหละแต่บัดนี้มันหาบ่ทันคือว่าแหละ
อืม อื
บัดนี้คันเพิ่นเอาก็จักแทกกลัวน้ำสร้างเลยหั้นนะ
ม โอ้
ก็เลยอั่น ก็จักสิเฮ็ดแนวใดเฮือนจักสิถึงใจนะก็สิซื้อกกม่วงนี่บ่จักแล้ว
อ๋อ
ก็สิแทะตะกี้ว่าสิให้เพิ่นเอาทางแบบนี้มันจังบ่ถูกน้ำสร้างเพิ่นว่าจะตัดยาวใส่ดินเพิ่นเลย
โอ้
ดินเพิ่นก็ในหั่นเลย
โดยโดยโดย
เพิ่นก็อยากตัดแบบนี้ไปพุ่นเลย
คือ ราคาดินนี่เท่าไหร่ก็แม่น้องประวาน
25,000ข้อยจ่ายไปหมื่น ยัง5,000นั่นนะ
จ่ายไป20,000ยังอีก5,000
25,000ดินน่ะ
อืม ดิน25,000
โอ้ก็คือว่าคอยจ่ายไปเรื่อยๆก็แต่เฮิงแล้ว
จ่ายแล้ว 20,000 จ่ายแล้ว20,000ยังอีก5,000 บาทที่ยังไม่จ่าย โอ
แต่บัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นก็ต้องการเงินเพิ่นว่าทางนั้นก็ได้เขาก็คือว่าแล้วที่ที่เพิ่นซื้อเพิ่นก็ยัง
้โดยโดยโดย
เพิ่นก็จักเพิ่นซื้อให้ได้เฮาก็บ่จัก
อืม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 อันนี้นี่เว้าแท้บ่หรือว่าแบบได้โอ้เพิ่น
แท้นี่ก็ได้ ก็ไปถามเจ้าของเพิ่นน่ะเลยนะ
โอ้ใช้เจ้าของเพิ่น
มื้อนี้จักออกมาหรือบ่
โอ้คือคนในบ้านนี่บ่คือคนในบ้านนี่
ก็เฮือนหลังทางออกเด้ คนในบ้านเฮือนก็หลังทางออกเด้
โอ
กับผ่อนเขาเจ้ามาก็แต่เฮิงแล้วว่าเดือนนั้น
้
สิให้เบิดเดือนนี้แหละบัดนี้มัน บ่มีเงินให้เลยคือว่าเขาเจ้าสิบ่เขาก็เจ้าเขาว่าเดือดร้อนเขาเจ้าว่า
โดยโดยโดย อืมอันนี้ก็บ่ได้
เขาเจ้าก็อยากได้คืน
นี่ได้เพราะว่าก็เห็นได้ในคลิปบอต้าเพิ่นทางชุมเจ้าแหละนอนโทรไปหา
โทรไปว่านี่แหละตะกี้แม่ฮักเพิ่นว่าตอนแรกหั้นเด้ว่าสิเอาดินเปลี่ยนดินอันนี้แหละ
อ่าคือว่า อืม
อยากเปลี่ยนในหันแน่เพราะว่าในหันมันบ่มีเครื่องปลูกเครื่องพังปานใดเลยอยากขึ้นมาอยู่พี่มันปลูกพังมันก็บ่ค่อยอันนั้นปานใดเลย
โอ้ โดยเป็นจังได๋จะคือดิน
อยากได้ขึ้นมา
ของน้องนาเพิ่นได้เป็นจังได๋ตัวนั้น
บ่ได้เคยลงไป
อยู่ในหลุมนะ อ่า
บ่เคยลงไป
บ่ได้ขายบ่ได้หยังบ่
บ่ได้ขายเด้
โอ้ปาวินหันเลย
ป้าเวียนหันเลย
โอ้แต่ว่า
ใบนี่ก็ยัง
ยังไปเยี่ยมไปจอบเบิ่งอยู่เนาะเออ
ไปแล้วปลูกมันใส่ยังไปคอยอยู่
ปลูกมันใช่แล้วเป็นจังได๋สมันนี่คือกลเบิดล่ะ
เขาแทกจะมาฮอดที่แกว่า ยังว่า
โอ้เพิ่นแทกมาฮอดนี่เลยสิพากันกลออก
ยังบ่ทันได้มาแทกแต่เขาบอกว่าคันแทกนะเขาสิเอาทางแบบซี่แล้วมันกลัวมัน
โอ
อันทางอันนี้
้
ถ้าเกิดว่าอยากให้เอาแบบนี้ตัดมาแบบนี้แล้วบัดนี้
โดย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 
เขาเจ้าก็ว่าจักสิไปขายให้ไผทั้งนั้นมันก็ดินเขาแล้ว
อ่าเนาะคือเพิ่นบ่ได้บอกล่วงหน้าบ่เอ่ยหรือแบบใดแบบมาจ้าเอแบบอยากแทกเอาแบบเดียวเลยนี่
เขาอยากตัด อันเพิ่นก็บอกอยู่หั้นแล้วให้หาเงินให้นะเฮาจักสิไปหาในไสหั่นนะเฮาก็คือว่าแหละ
อื มอืมอืมอืม
ก็บอกมาตลอดแล้วว่าให้หาให้เฮาก็ใช้มาเรื่อยๆหั้นนะก็ใช้บ่หลายหั้นนะ
คือเพิ่นให้กำหนดบ่ว่าอีกประมาณจักมื้อเพิ่นสิมายึดมาเอา
สิ้นเดือนนี้เขาว่าเขาสิแทกเลย
สิ้นเดือนนี้คือเพิ่นสิมาแทงเอาเลยเอ้า
สิ้นเดือนวันที่1นี่ก็สิแทกเลย
ก็แสดงว่ายังบ่หลายเด้ซะเนาะคิดจังได๋ฉบับนี้
ก็สิได้บ่จักคำเห็นแหละคันก็ตะกี้ว่า สิเอาดินนั่นแลกดิน
โอ้คือสิเอาดินตอนนั้นน่ะมาแลกเอาตอนนี้
อัน ทางเพิ่นก็ บัดทางเดียวนี่ละบัดนี้ล่ะ แม่ฮักเพิ่นก็ว่าว่าอันบ่ให้อันขายเนาะแต่กี้บ่แม่นขายดอกอยากเอามาแลกบัดนี้เพิ่นว่าว่าเพิ่นก็เคยว่าอยากซื้อคืนนะคันว่าสมมุติว่า คันมันขายถูกทางพุ่นน่ะเพิ่นสิซื้อคืนเพิ่นว่า
โอ้เจ้าของที่เพิ่นนะบ่
บ่พวกเพิ่นซอยเพิ่นหยังได้พวกอันผู้ใหญ่เพิ่นนี่แหละ
โอ
คัน้ว่าอันนั่นแหละ ก็สิเฮ็ดอันใดแล้วบ่มีทางเลือกก็ยังอยากแลกเอาทางนี้แล้วมันสิได้ทางนี้ ก็เลยว่าอยากปรึกษาบ่าวต้าเบิ่งว่าเพิ่นนั่นสิ
โดย
ซื้อคืนให้อยู่บ่ เพิ่นเคยเว้าหั้นนะไม่หักหั้นนะเพิ่นผากเว้ามาตอนนั้นน่ะนะ
โดย คือได้ยินแม่ฮักเพิ่นว่าถ้าว่านี่เพิ่นสิซื้อคืนให้ที่ดิน
บ่ตัวพุ่นน่ะ เลยสิเอามาจ่ายตัวนี้คิดว่าหั่นนะ
โอ้
เพราะมันบ่มีทางเลือกทางนั้นมันบ่ได้ไปอยู่แล้วหั่นนะ
โดย คือยังอีก
หากจักเพิ่นสิว่าในใดก็ยัง
5,000 บาทเนาะ
อยากให้บ่ต้าสอบถามเพิ่นเบิ่งแหน่หั้นนะ
อยากให้ทางบอต้าปรึกษาเบิ่งเพิ่นถามไทยทางแม่เพิ่นเนาะ
โดย เทื่อเพิ่นอยากมีให้ผู้อื่นนะ
โดย
บ่ สำใดก็เอา ก็อยากเอามาใส่ทางนี้ละ
โดย คือเพิ่นได้บอกแล้วว่าวันที่ 1
มาที่หนึ่งเขามาแท
เพิ่นสิมาเทกเอาเลย
กเลยนะ
ถ้าว่ามีจ่ายก็คือจ่ายเพิ่นถ้าว่าบ่มีจ่ายก็เพิ่นเทกให้คนอื่น หรือแบบใด
ก็อันนี้มันก็ดินอีกเจ้าหนึ่งที่เพิ่นก็ขายให้เจ้านี่ก็บ่ได้ของอันนี้รักตัวนั้นแหละมันก็แทกขึ้นสำคัญกับของข่อยเด้
โอ้ โด ย คือว่าขออนุญาตเด้อคือบ่ได้ผิดเถียงหยังกันกับเจ้าของเพิ่นบ่
บ่ได้เถียงเขาเจ้าก็ให้ใช้มาตลอดคือเขาก็บ่ได้เอาเบิดดอกก็คือว่า
โอ้
แต่มันหักสิห้อมโพดน่ะนะ
โด
ก็สำเงินเฮาหั่นแหละเนาะ
โยหนึ่งมาหอมสองมานี่แหละน้ำสร้างเจ้านี่แหละน้องนาเราขุดกระบึงกระบือ
เขาว่าอยากได้น้ำสร้างนั่นแหละอัน ที่จริงคันบ่มีน้ำสร้างนะก็บ่ได้นั่นดอกปัญหาน่ะบ่ได้มี
โดย
ก็เป็นคนพี่ว่าพี่น้องกับแม่นี่แหละเขาเจ้าก็เบิ่งแยงมาตลอดแล้วเขาเจ้าก็ คงจะมีแนวอยากใช้นั่นแหละ
โดยพี่น้องผัด เว่าขออนุญาตเนาะพี่น้องเนาะบัด
เขา
คือบ่บอกล่วงหน้าแน่นะว่า
เขาก็บอกมาตลอดนะคะแต่ว่าเขาก็คิดว่าเฮาก็ว่าเฮาสิหาให้ทันหั้นนะบัดนี้นะเฮาหาบ่ทันหั้นนะเขาก็บอกตลอดนั่นแหละ
จังซั่นจังซี่ คือ บริจ่ายเพิ่นจักเดือนแล้วเฉย
ตั้งแต่ตัดอ้อยแล้วเลย
โดย
ตั้งแต่ตัดอ้อยแล้ว
เข้าบ่ได้เด้อทางนี้เด้อ เพิ่นนัดแล้ว
คือ
บ่ตากับสาวแววเพิ่น
ว่าหากจักสิแทกฮอดกกม่วงนี่หรือบ่หากเขาบ่เอาทางนี้เขาสิเอาทางยาวมาต่อของเขาเลยเด้
โดย ใช้แต่ทางน้องนาเราไปใช้แล้วมื้อนี้
อยู่พุ่น
น้องนาเอ้ย
อันคือเอื้อยว่า
เฮียละบ่
สมมุติว่าคันแม่ฮักเพิ่น
โอ้เฮ็ดช้างอยู่เทิงพุ่น
เอาคืนกับคันเบาต้าเพิ่นปรึกษาได้สมมุติเพิ่นเอาคืนกับเพิ่นเอาจัก25,000แล้วหรือว่า20,000หรือ30,000ก็ เฮาสิมาเอาในนี่แทนเลยแล้วก็แทกให้หน้าไปเลย เพราะว่าคล้ายๆดินเปลี่ยนดินซะมันบ่แม่น
เอาเว้าขออนุญาตเด้อ คือดินตอนนั้นน่ะคิดว่าอยากขายอยู่
อยากเปลี่ยนเอาตัวนี้
ใน โอ้แต่ว่าเจ้าของที่เพิ่นนี่สิเปลี่ยนบ่หรือบ่
ถ้ามีเพิ่นก็เปลี่ยนให้เลย
โอ้
แต่ว่าอยากปรึกษาเพิ่นคันว่า
โอ้คืออยากปรึกษานำแม่เพิ่นก่อนว่าแม่เพิ่นอนุญาตบ่หรือจังใด
บ่ได้อันนี้ อนุญาตบ่เพราะเพิ่นก็ช่วยมานะหลายคนนะคันว่าบ่มีอีหลีก็
เพราะว่าคือ แม่เพิ่นเป็นคนสดคนช่วยเป็นคนซื้อให้ที่ทางตอนนั้น
โดย ก็เลยอยากปรึกษานะ แต่ว่าเอามาก็คือบ่ได้เอาไปลิ้นไปกินดอกสมมุติว่าคันว่า ໄດ້ມາຈັກ 20,000 25,000 ແລ້ວກະຈ່າຍຕົວນີ້ 5,000 ແລ້ວກະຊິໄປເອົາຕົວນັ້ນໃຫ້ເລີຍ ບ່ອນຂ້ອຍສັກ.
ເອົາຫັ້ນອີກ 20,000.
20,000 ກະແທກໃຫ້ເລີຍ.
ໂອ້ ຄືດິນຕອນນີ້ນີ້ເພິ່ນພ້ອມຂາຍຢູ່ແລ້ວ.
ບໍ່ ຄືຂ້ອຍນີ້ເພິ່ນໃຫ້ ຄືຄົນອື່ນເພິ່ນກໍເອົາເງິນແທ້.
ໂອ້
ຄືຂ້ອຍນີ້ວ່າ ມີໝື່ນເພິ່ນກໍໃຫ້ໝື່ນ ມີສອງ
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ເພິ່ນໃຫ້ຢູ່.
ເຮັດຈັ່ງໃດຊະເນາະ. ກໍຄືແບບວ່າກະທັນຫັນແທ້ໆເດ້ ດິນເຈົ້ານີ້ ເພາະວ່າມາແຕ່ກ່ອນກໍບໍ່ໄດ້ເຄີຍເວົ້າເລື່ອງກ່ຽວກັບເລື່ອງທີ່ດິນ.
ບັດນີ້ເພິ່ນຫາກໍມາບອກວານນີ້ແຫຼະ ກໍເລີຍວ່າ ລອງປຶກສາເບິ່ງ ຄັນວ່າມັນບໍ່ໄດ້ແນວໃດກໍບໍ່ໄດ້ ແລ້ວກໍຍ້າຍຕົ້ນໄມ້ຕົ້ນຕອກເຂົ້າມາກໍ
ຄັບ ແນວໃດກໍເພິ່ນຊິເອົາເນາະເອື້ອຍ.
ເອົາທີ່ນີ້
ໂອ້
ເຂົາຊິແທກເດ້ ເຂົາ
ເຮັດຈັ່ງໃດ
ຂ້ອຍກໍຊື້ຫຼັກໃຫ້ເພິ່ນແລ້ວເດ້.
ໂດຍ
ຫຼັກດິນຂ້ອຍກໍຊື້ແລ້ວ ຂ້ອຍກໍຊິ ຂອງຂ້ອຍກໍຊິຍາວຮອດພຸ້ນຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ ມັນ
ຍັງຮອດພຸ້ນ ແຕ່ວ່າທາງໜ້ານີ້ຫຍັບເຂົ້າມາຄືເກົ່າ ຄວາມຍາວນີ້
ຫຍັບທາງນີ້ເຂົ້າມາ.
ໂອ້
ພຸ້ນແລ້ວກໍຊິຄຸ້ມຮົ້ວ ແລ້ວກໍຊິຍາວຮອດພຸ້ນແລ້ວ.
ເອົ້າ ຄັນແບບວ່າໃຫ້ເພິ່ນແບບຊັ້ນເພິ່ນເໝົາບໍ່ເອື້ອຍ ແບບ
ເພິ່ນບໍ່ເອົາ.
ໂອ້
ເພາະວ່າມັນ ເຂົາກໍຊິໄປຂາຍໃຫ້ໃຜ ມັນຈໍ້ຫັ້ນນະ. ມັນບໍ່ມີແລ້ວເດ້ດິນເຂົາທາງນັ້ນ ອັນນີ້ມັນກໍມີດິນ
ໂດຍ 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 ໂດຍ. ຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດເນາະ. ນີ້ແຫຼະ ຫຼັກໆເລີຍກໍຄືນ້ຳສ້າງນີ້ແຫຼະເນາະເອື້ອຍເນາະ. ເສຍມຸກເສຍໃຈນຳນ້ຳສ້າງນ້ຳບໍ່ນີ້ແຫຼະ.
ຢາກໄດ້
ຂຸດເພື່ອຊິໄດ້ ພັດຊິມາຍຶດເອົາ ບັດມີນ້ຳສ້າງຫັ້ນນະ.
ເຂົາກໍບອກຢູ່ຕະຫຼອດຫັ້ນແຫຼະ ຫາກແຕ່ວ່າເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ ຂຸດເພິ່ນບໍ່ມີ ກໍຄິດວ່າຊິຫາເງິນໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ຫັ້ນແຫຼະ ຄິດວ່າເພິ່ນຊິບໍ່ທັນໄດ້ຈຳເປັນປານໃດຫັ້ນນະ. ບັດນີ້ເຂົາເຈົ້າຄົງຊິຈຳເປັນຫຍັງສັກຢ່າງ ໂດຍ ເຂົາເຈົ້າກໍບອກມາຕະຫຼອດຫັ້ນແຫຼະ ຫາເງິນໃຫ້ ເຮົາກໍຈັກຊິໄປຫາໃສຫັ້ນນະ ຄິດວ່າຕັດອ້ອຍຕັດຫຍັງເລີຍຊິຫາ
ເນາະ. ຖ້າຄັນວ່າຊິພາກັນຮຸບລົງໄປຢູ່ທີ່ຂອງນ້ອງນາທີ່ແມ່ເພິ່ນຊື້ໃຫ້ຫັ້ນກະ ຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດ ໜຶ່ງມາບັດທາງນີ້ບັດຖຽງກໍເຮັດຫຼັງບັກໃຫຍ່ແລ້ວ ເຮືອນຊານລານແປ້ນກໍໄດ້.
ເຮືອນນີ້ບໍ່ໄດ້ຖືກແລ້ວ. ບໍ່ຖືກ
ນັ້ນລະບໍ່ ອັນນີ້ຄືຄວາມຄິດຂອງບ່າວຫວຽດຫັ້ນນະເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄັນວ່າເພິ່ນຢາກໄດ້ ເພິ່ນຢາກຍຶດແຫຼະ ເອົາເງິນນຳເພິ່ນຄືນ.
ບໍ່ ເພິ່ນບໍ່
ດິນໃນຊ່ວງເພິ່ນໄປບາດນີ້ ເລີຍພາກັນລົງໄປຢູ່ບ່ອນນັ້ນບາດນີ້.
ຂ້ອຍບໍ່ໄປ.
ເຈົ້າບໍ່ ພັດບໍ່ໄປບາດນີ້ ເປັນຈັ່ງໃດ?
ຂ້ອຍບໍ່ມັກຢູ່ນັ້ນ.
ເປັນຈັ່ງໃດ? ເປັນຈັ່ງໃດ?
ຢູ່ແລ້ວເຄີຍລົງແລ້ວ.
ຢ້ານບໍ່?
ອັນໂດຍຕາຢ້ານ ຂ້ອຍຊິຢູ່ນີ້ ຈັ່ງໃດກໍຢູ່ນີ້.
ຄືທີ່ຂອງນ້ອງນາເພິ່ນນະຫັ້ນນະ ມັນຊິເປັນໂຊກລົງໄປເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ ມັນບໍ່ຢູ່ກໍໄດ້.
ເປັນແນວໃດ?
ຢາກຢູ່ດີນີ້ ຂ້ອຍຢູ່ດີແລ້ວຫັ້ນນະ. ແຕ່ກໍຊິວາງກົກມ່ວງນີ້ແຫຼະ ເຫັນນັ້ນເຈົ້າຂອງກໍຊີ້ບອກ ກໍຊິແທກເຂົ້າມາແບບຊີ້ແຫຼະນີ້.
ໂດຍ.
ຊິແທກເຂົ້າມາທາງເຮືອນ
ແທກຫຍັບເຂົ້າມາຊີ້ ໄລຍະກັບຮົ້ວຕົວນັ້ນເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຮົ້ວຕົວນັ້ນເຂົ້າມາຫາ
ເພິ່ນຊິເອົາປະມານຊ່ຳໃດຊິເອື້ອຍ ຈັກແມັດ ປະມານຈັກແມັດ?
ກໍຕາມເງິນຫັ້ນແຫຼະ.
ຕາມເງິນ ເງິນ 5,000 ຄືຊິໄດ້ຫຼາຍແທ້ ແຕ່ຮົ້ວຈົນໝົດພີ້.
ກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນວ່າເຂົາຊິແທກເອົາແບບໃດແບບໃດ ຫາກແຕ່ວ່າເຂົາກໍວ່າຊິແທກ ເຂົາວ່າມັນກວມຢູ່ແລ້ວນ້ຳສ້າງ. ມັນກໍຊິກວມແລ້ວ ບາງທີກໍຊິຢູ່ກົກນັ້ນແຫຼະຫັ້ນນະ.
ບໍ່ ໜຶ່ງມາດິນ 5,000 ຫັ້ນນະເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຍິງແຕ່ຮົ້ວພຸ້ນເຫລອເອື້ອຍ?
ກໍຮົ້ວແລ້ວ.
ໂຕ ລອງ
ຫາກກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນວ່າເພິ່ນຊິລອງເບິ່ງມື້ແທກ ພໍດິນ
ແຕ່ຂ້າໄດ້ໄປໃສກໍເພິ່ນເວົ້າ ມື້ທີ່ເພິ່ນມາມື້ວານນີ້ນະ
ເພິ່ນກໍວ່າຊິແທກ ອັນ ເຮົາຊິແທກດິນຄືນເດີ ເຮົາກໍຊິໃຫ້ສ່ຳເງິນເຈົ້າ. ໂອ້ ກໍເຂົ້າໃຈຢູ່ດອກ ຫາກແຕ່ວ່າ ມັນເທື່ອກໍລັກໜີມານີ້ນີ້ແຫຼະ ກໍຍາວພຸ້ນ.
ໂດຍ ເພາະວ່າ 5,000 ນີ້ມັນຢາກ ວ້າ ກວ້າງໂພດໄດ໋ເນາະເອື້ອຍເນາະ. ແຕ່ຮົ້ວມານີ້ ແລ້ວກໍຍິງໄປສຸດພຸ້ນເຫລອເອື້ອຍ? ແຕ່ສຸດຮົ້ວພຸ້ນມາຮົ້ວພີ້ບໍ່?
ຫາກຈັກຊິແທກໄປຮອດໃສ ຫາກມັນຕ້ອງກວມຢູ່ແລ້ວນ້ຳສ້າງນະ. ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ວ່າມັນຊິຮອດພີ້ຮອດຫຍັງດອກ ຫາກຂ້ອຍເສຍດາຍນ້ຳສ້າງ.
ເສຍດາຍນ້ຳສ້າງເນາະ.
ນີ້ແຫຼະ ມັນກໍຊິຍາວພີ້ຢູ່ນັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ໄປຕາມກົກອັນນີ້
ຄິດວ່າເນາະ.
ຄິດວ່າມັນກໍຕ້ອງກວມ ເຂົາກໍວ່າ
ເພາະວ່າກົກອັນນີ້ຢ້ານບໍ່ເຫຼືອຢູ່ເນາະເອື້ອຍເນາະ.
ກົກອັນນີ້ຢ້ານເປັນແດນຢູ່.
ໂທ້ ເມື່ອຍເດ້ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອຊິໄດ້ຊ່ຳນີ້ຫັ້ນນະ. ເວົ້າເລື່ອງທີ່ເລື່ອງທາງລາວນີ້ແຫຼະ ບໍ່ຕ້າເອີຍ.
ກະຈັກເຂົາເຈົ້າຊິເອົາເຂົ້າຮອດໃສແລ້ວ ວັນທີ 1
ເນາະ. ຄັນວ່າຊິໃຫ້ເອົາແບບຊີ້ກໍບໍ່ໄດ້. ໂດຍ ສະບາຍດີເດີເນາະ.
ສະບາຍດີ. ຈັ່ງໃດ ຈັ່ງໃດ ຄືວ່າເກົາຫ່ວງຍອກແຍກຢູ່.
ຈັ່ງໃດກໍ ມັນກໍກວມຢູ່ແລ້ວບໍ່ວຽງ.
ໂດຍ ໂດຍ ເຮັດຈັ່ງໃດຊັ້ນເນາະ.
ຂໍເພິ່ນວ່າໃຫ້ເອົາທາງແບບຊີ້ ແລ້ວຄືນແບບຊີ້ ເຈົ້າ
ໂທ້
ກະຈັ່ງໃດ ໃຈເຢັນໆເນາະ ເພາະວ່າບ່າວຕ້າເຂົ້າມານຳຫຼັງ ເລົ່າໃຫ້ຟັງກ່ອນ FC ເພິ່ນຍັງວ່າບ່າວຕ້າເຮັດຄອນເທັນ ຫຼືວ່າຫາເລື່ອງຫາລາວຢູ່.
ແລ້ວເວົ້າຄວາມຈິງແຫຼະ ເຈົ້າຂອງເພິ່ນກໍຢູ່ ວັນທີ 1 ເພິ່ນກໍຊິມາແທກອອກຫັ້ນນະ.
ໂອ້ ວັນທີ 1 ເລີຍ ຊິມາແທກນະ.
ວັນທີ 1 ນີ້ແຫຼະ.
ມື້ນີ້ເດ້ຊະ?
ມື້ນີ້ເພິ່ນກໍບໍ່ມາແທກແລ້ວ ເພິ່ນກໍວ່າວັນທີ 1 ເພິ່ນຊິມາແທກອອກ.
ກຳລັງເອົາອັນສ້າງລົງແລ້ວນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ມາແທກຫາກຈັກຊິໄດ້ຮອດທາງນ້ຳສ້າງນະ ກວມຢູ່ແລ້ວ ເຂົາບອກ ກໍຊິວ່າແບບນີ້ນະເຮົາ.
ເປັນຈັ່ງໃດ? ພີ່ມາ ມາໂຮມກ່ອນບາດໜຶ່ງ ເພາະວ່າບ່າວຫວຽດໜ້າຊິຖາມແລ້ວລະເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ຖາມແລ້ວລະຂ້ອຍນະ.
ຫຼືວ່າເຈົ້າໄປທາງນ້ອງນາຖາມບໍ່?
ໂດຍ ໄດ້ຄືກັນເນາະ.
ມາ ຂອບໃຈຫຼາຍໆຊັ້ນ.
ຈັບທາງລຸ່ມພີ້ບໍ່ຕາ ໄດ້ບໍ່? ໂອ້ຍເນາະ.
ກະຄືເວົ້າແຫຼະ
ນັ້ນແຫຼະເນາະ ໄປຖາມໄຖ່ທາງນ້ອງນາລາວສາກ່ອນ ເພາະວ່າເລື່ອງທີ່ເລື່ອງທາງຂອງເອື້ອຍລາວນີ້ກໍ ໂອ້ ປູນທາງນ້ອງນາລາວຈົດລາວແຕ້ມຫຍັງເດ້ນະ. <laughs> ໂທ້ ເຮັດຫຍັງບາດນີ້?
ເຮັດຕັດເຮັດຄາຕຽງ.
ຮະ?
ຕັດເຮັດຄາຕຽງ.
ເຮັດຕຽງ. ໂດຍ ອັດໂທ້ເນາະ. ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍເນາະ. ໂທ້ ທາງນີ້ຍັງເຮັດຂາຕຽງຢູ່.
ໂດຍ.
ເຈົ້າຂອງທີ່ຄືຊິວ່າມາຍຶດດິນແລ້ວ.
ເພິ່ນວ່າບໍ່ມີເງິນໃຫ້ເພິ່ນຫັ້ນນະ ແບບວ່າມັນຂາດຢູ່ 5,000 ຈັ່ງຊີ້.
ໂດຍ.
ໂດຍ ມັນກະຄິດອຸກຢູ່ວ່າຊ່ວງນີ້ມັນກະຊ່ວງຫາເງິນບໍ່ທັນຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ທາງເຈົ້າຂອງດິນເພິ່ນກະມາເລັ່ງຢາກໄດ້ເງິນຈັ່ງຊີ້. ທາງນອກກໍບໍ່ຮູ້ຈັກສຸດຄວາມຄິດຊິຊ່ອຍຈັ່ງໃດ.
ກໍໄດ້ປຶກສາກັນກັບທັງລູກທັງເມຍແລ້ວບໍ່ຊັ້ນເນາະ?
ກໍເພິ່ນວ່າ ກໍປຶກສາກັນແລ້ວວ່າບໍ່ມີເງິນ ກໍວ່າ
ຊິພາກັນເຮັດແນວໃດຕໍ່ກໍຍັງບໍ່ຮູ້ເນາະ.
ໂດຍ. ກໍວ່າຊິເອົາດິນທີ່ວ່າທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຊື້ໃຫ້ນັ້ນ ສົ່ງເຈົ້າຂອງຄືນ ແລ້ວກໍເອົາເງິນມາ 20,000 ມັນກໍຄືວ່າຊິໄດ້ຖືກໂພດຫັ້ນນະ.
ໂດຍ ອັນນີ້ກໍກ່ອນຊິເຮັດຫຍັງກໍໃຫ້ປຶກສາເບິ່ງກັບທາງແມ່ເພິ່ນກ່ອນ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າເພິ່ນເປັນຄົນຊົດຄົນຊ່ວຍເຮົາມາໂດຍຕະຫຼອດຫັ້ນນະ.
ກໍບໍ່ໄດ້ນັ້ນດອກ ແຕ່ວ່າກໍປຶກສາແມ່ເພິ່ນກ່ອນວ່າ ຈັ່ງວ່າຢາກອັນ ເວົ້າກັບແມ່ເພິ່ນຫັ້ນນະ.
ໂດຍ ຈັ່ງໃດກໍໃຈເຢັນໆເນາະນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ວ່າຄ່ອຍເປັນຄ່ອຍໄປ ແຕ່ວ່າເຈາະໆນີ້ໄດ້ເນາະ ທາງ
ແມ່ນ ທາງເຈົ້າຂອງດິນເພິ່ນກໍວ່າວັນທີ 1 ຈັ່ງຊີ້ຫັ້ນນະ.
ແຕ່ກໍຊິພາກັນເຮັດຈັ່ງໃດຊະນ້ອງບາດນີ້?
ແຕ່ວ່າແລ້ວແຕ່ເພິ່ນ ຖ້າວ່າເຈົ້າຂອງດິນເພິ່ນຢາກໄດ້ຄືນກໍໃຫ້ເພິ່ນແທງອອກ.
ຈຳເປັນແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ບັດນ້ຳຊົມນ້ຳສ້າງເດ້ຊະ?
ນ້ຳສ້າງກໍຢາກໄດ້ເສຍແຮງຂຸດມາແລ້ວກໍຄືວ່າປ່ອຍໄປຈັ່ງຊີ້ນະ.
ໂອ້ຍເນາະ ກໍຄິດຢູ່ບໍ່ວ່າມື້ໃດມື້ໜຶ່ງເພິ່ນຊິພາກັນມາຍຶດເອົາຊະ?
ກໍຄິດຢູ່ ແຕ່ວ່າເຮັດຈັ່ງໃດ ເຮົາບໍ່ມີກໍເລີຍວ່າເປັນແລ້ວ.
ໜຶ່ງມາຄັນຊິຂຸດບ່ອນອື່ນກະ ຕອນແລກນີ້ຄິດວ່າເພິ່ນຊິບໍ່ພ້າວບໍ່ພັງປານນີ້ນະ.
ໂດຍ.
ວ່າຊັ້ນຊະ.
ແລກຄິດວ່າເພິ່ນວ່າຊິບໍ່ໄດ້ມາເລັ່ງກັນປານນີ້ນະ.
ເອົາ ກໍຄືວ່າແຫຼະ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເນາະ. ໂດຍ. ສູ້ໆ ເພາະວ່າເລື່ອງຫ້ອງນ້ຳ ເລື່ອງບໍ່ນົມບໍ່ນ້ຳກໍຂຸດຈົນແລ້ວ ຈົນເອົາທໍ່ລົງແລ້ວໄດ໋.
ໂດຍ ຂຸດຈົນແລ້ວ ຈົນໄດ້ໃຊ້ແລ້ວນະ.
ໂດຍ ຈົນໄດ້ໃຊ້ໄດ້ຊອຍແລ້ວ ບັດໃຊ້ບໍ່ພໍເທົ່າໃດ ວ່າຢາກມາຍຶດເອົາບາດນີ້.
ໂດຍ.
ໂຕກໍວາງແຜນກັນຢູ່ບໍ່ ຫຼັງຈາກໄດ້ຍິນເພິ່ນວ່າຊິມາຍຶດມາເອົາຄືນ ວາງແຜນໃນການຫາເງິນຫາຄຳໄວ້ແລ້ວບໍ່?
ໂດຍ ກໍວ່າຊ່ວງນີ້ມັນກໍ ງານມັນກໍບໍ່ຄ່ອຍມີປານໃດຫັ້ນນະ ແບບງານຕານ້ອຍຕານ້ອຍກໍຢາກເບິດໄປແລ້ວຈັ່ງຊີ້.
ໂດຍ ຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດເນາະ. ໂດຍ ມີຢູ່ບໍ່ສະບ່ອນຊິຢືມບາດນີ້?
ກໍບໍ່ມີແຫຼະ.
ຄິດບໍ່ອອກຊອກບໍ່ເຂົ້າ ກໍມີແຕ່ວ່າ ເອົ້າ ປ່ອຍຕາມນັ້ນເພິ່ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະເຮົາຫາບໍ່ທ່ວງບໍ່ທັນກໍຫັ້ນລະ.
ແຕ່ວ່າປ່ອຍເພິ່ນເອົາໄປໂລດນະ ວ່າກໍບໍ່ໄດ້ນັ້ນປານໃດດອກ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ແນວຂອງເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນກໍຢາກໄດ້ແລ້ວເນາະ ກໍຊິວ່າຢາກໄດ້ຊະ.
ເກີດຈາກສາເຫດອີ່ຫຍັງກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ ຫຼືວ່າພາກັນເຮັດໃຫ້ເພິ່ນບໍ່ພໍມຸກພໍໃຈບໍ່?
ບໍ່ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ແມ່ນຈັ່ງຊັ້ນດອກ ມັນ ເພິ່ນກໍຢາກໄດ້ເງິນຈັ່ງຊີ້ຫັ້ນນະ.
ອໍ ເພິ່ນກໍເລັ່ງລີບຢາກໄດ້ເງິນຢາກໄດ້ຄຳ ແຕ່ກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງໃຫ້ເພິ່ນຜິດມຸກຜິດໃຈດອກເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ແປກຢ່າງດຽວຄືດິນນ້ອງນາກັບເມຍເພິ່ນນີ້ ບັດຢາກໄດ້ຢາກໄດ້ບາດດຽວ ຈວດບາດດຽວເລີຍດຽວນີ້.
ໂດຍ.
ໂທ້ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍບໍ່ຈັກຄຳຊິວ່າຄືກັນ ທາງນີ້ກໍໄດ້.
ໂດຍ ມັນກໍ
ເຫັນແຕ່ໃນຄລິບບ່າວຕ້າເພິ່ນ ນ້ອງນາໂທມາເວົ້າເລື່ອງທີ່ເລື່ອງທາງວ່າຊັ້ນ ເພິ່ນຊິມາຍຶດເອົາທີ່ວ່າຊັ້ນ. ເອົ້າ ເປັນຈັ່ງໃດບາດນີ້ວ່າ ຄືພາກັນປູກຖົ່ວປູກແຕງ ເຮັດຮົ້ວເຮັດສວນໄວ້ຄັກແລ້ວກໍວ່າ
ເສຍດາຍ ນ້ອງກໍເສຍດາຍນ້ຳສ້າງທີ່ວ່າຂຸດມາແລ້ວ ຊິໃຫ້ຂຸດມາຈົນວ່າຈົນໂຊຈົນປ່ວຍຍ້ອນ
<laughs> ໂຊນ້ອຍຍ້ອນວ່າຊັ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົ້າ ຈັ່ງໃດກໍສູ້ໆ ແຕ່ວ່າເພິ່ນມາຍຶດເອົາດີ ບັດນ້ຳໃຊ້ນ້ຳສອຍເດ້ຊະນ້ອງ ເຮັດຈັ່ງໃດຕໍ່?
ພຸ້ນແຫຼະ ໄປຫາບເອົາຢູ່ພຸ້ນແຫຼະມາໃສ່.
ຄືແບບສ້າງຫຍັງນີ້ຊະເພິ່ນເອົາເລີຍ.
ໂດຍ ມີແຕ່ເພິ່ນຢາກໄດ້ກໍໃຫ້ເພິ່ນເອົາຈັ່ງຊີ້ນະ.
ຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດເນາະ. ໂອ້ຍ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າວ່າເປັນໄປໄດ້ກໍໂຢ ມີຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຊົດຊ່ວຍກໍປາໂທ້ເນາະ ນ້ອງນາເນາະ.
ຍັງດີມຸກດີໃຈແລ້ວ.
ໂອ້ ເພາະວ່າມັນກະບໍ່ໄດ້ເສຍນ້ຳຊົມນ້ຳສ້າງ.
ໂດຍ.
ເສຍໃຈທີ່ສຸດນີ້ຄືນ້ຳສ້າງນີ້ແຫຼະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຂຸດເພື່ອຊິໄດ້.
ກໍບໍ່ໄດ້ວ່າຊິອັນໃຫ້ເພິ່ນອັນດອກ ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍຊ່ອຍມາຫຼາຍແລ້ວຫັ້ນນະ.
ໂດຍ ໂດຍ ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍລຸ້ນເບິ່ງວ່າທາງທີ່ຂອງນ້ອງນາກັບເອື້ອຍປຸ້ຍບໍ່?
ໂດຍ.
ເພິ່ນນີ້ຊິມີຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຊົດຊ່ວຍບໍ່? ຍັງອີກ 5,000 ບາດເນາະ.
ໂດຍ 5,000.
ຫຼືວ່າເພິ່ນຊິໄດ້ມາຍຶດເອົາບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດບໍ່ ກໍລໍລຸ້ນລໍຊົມນຳກັນ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼັກໆເລີຍກໍ ໂອ້ຍເນາະ ບໍ່ຢາກໃຫ້ມາຍຶດແຫຼະ ໃຈເຢັນໆກ່ອນ.
ໂດຍ ກໍຖ້າເພິ່ນເຈົ້າຂອງດິນເພິ່ນເລັ່ງກໍເຮັດຈັ່ງໃດເຮົາກໍຊິໄປ
ຈຳເປັນເນາະ
ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້. ໂດຍ. ແນວເຮົາກໍມັນບໍ່ມີໃຫ້ໄດ້ ຕ່າງຄົນຕ່າງອັນນັ້ນເນາະ.
ເພິ່ນກໍຢາກໄດ້ ໂດຍ ທາງນີ້ກໍຍັງບໍ່ຫາ ຍັງບໍ່ທ່ວງບໍ່ທັນ.
ໂດຍ. ນັດເພິ່ນວ່າພັດໄປໄດ້ບໍ່ ວ່າຕານ້ອຍປີໜ້າຈັ່ງໃຫ້ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ເພາະວ່າ
ພ້າວແລ້ວວ່າຊັ້ນ.
ໂດຍ.
ເຮັດຈັ່ງໃດຊະເນາະ ເໝາະເຈາະແຮງອີ່ຫຼີລໍ.
ໂດຍ.
ຄືທາງອັນນີ້ກໍເຮັດຕຽງບາດນີ້.
ແມ່ນ.
ໂຕ ຄືດິນຕອນເກົ່າເດ້ຊະນ້ອງ ເປັນຈັ່ງໃດ? ລົງໄປຢ້ຽມໄປຢາມຢູ່ບໍ່?
ນ້ອງກໍຢູ່ລຸ່ມພຸ້ນແຫຼະ ກໍຢູ່ຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ. ໂດຍ. ກໍລົງໄປເລາະເບິ່ງຫຍັງຢູ່.
ໂດຍ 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 ຄັນວ່າຊິໄປຂາຍຢູ່ພຸ້ນ ບັດຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດເນາະ ມັນກໍຊ່ຳດິນມູນລະໄດ໋ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຊ່ຳດິນອັນນັ້ນ ຄັນວ່າຊິໄປຂາຍບໍ່ ມາຊື້ຢູ່ພີ້ບໍ່ ຈັ່ງຊີ້ຫັ້ນນະ ມັນກໍຄືວ່າເພິ່ນໃຫ້ຖືກໂພດເຈົ້າຂອງກະ.
ໂອ້ ເຈົ້າຂອງທີ່ເພິ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ເພິ່ນໃຫ້ເທົ່າໃດນະເນາະ?
ເພິ່ນໃຫ້ມາຕອນ 20,000 ວ່າ.
ໂອ້ 20,000 ຕອນຊື້ໄດ້ເທົ່າໃດຫັ້ນນະ?
ຕອນຊື້ກໍ 40,000.
ຕອນຊື້ສີ່ ໂດຍ ຢາກມາຊື້ຄືນສອງ.
ໂດຍ.
ປາດໂທ້ ຍັງຊິລຸບທຶນຕື່ມແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ໂທ້ເນາະ ທາງນ້ອງນາເພິ່ນກະຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ດິນຕອນນັ້ນຊື້ມານະ 40,000 ບາດ.
ໂດຍ.
ບັດຊິມາຊື້ຄືນນະ 20,000 ບາດ ອີກ 20,000 ບາດຂາດໂຕເລີຍ.
ໂດຍ.
ໂທ້ 10 ບໍ່ໄດ້ 20 ບໍ່ໄດ້ກໍຈັກ 35,000 36,000 ສະກວ່າ 10 ຊິຫຼຸດ 20 ຊິຫຼຸດກະເນາະ.
ແມ່ນ.
ນີ້ເຄິ່ງໆເລີຍ. ໂທ້ ເອົາ ກໍຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ທາງເມຍນ້ອງນາເພິ່ນກໍຝັນດີຢູ່.
ໂດຍ.
ສິ່ງສັກສິດໃນນຳມື້ນີ້ຄືຊິບອກເລກເດັດຢູ່ດອກເນາະ.
ໂດຍ.
ໜ້າຈະໄດ້ຫົກໂຕຢູ່ດອກ.
ແລ້ວແຕ່ບຸນວາສະໜາດອກ ຈະມີກໍຄືຊິໄດ້ຢູ່ດອກວ່າ.
ເອົາ ເຈົ້າເຮັດຕຽງກໍຕາມສະບາຍໄດ້ເນາະ. ເຮັດໄປນຳ ເວົ້າໄປນຳ ຄຸຍໄປນຳໄດ້ຢູ່.
ໂດຍ.
ໂທ້
ແລ້ວແຕ່ເພິ່ນຊິອັນນັ້ນດອກເນາະ ກໍໂອ້ຍ.
ເນາະ ຖ້າວ່າ ເອົ້າ ຢາກຖາມເບິ່ງ ຖ້າວ່າປາຕິຫານມີຈິງເນາະ ນ້ອງຢາກເວົ້າຫຍັງ ຢາກຂໍຫຍັງກັບຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນ ສົມມຸດວ່າຂໍແລ້ວໄດ້ຫັ້ນນະ.
ກໍຂໍກະຫຼານກໍຢາກຂໍອັນເງິນມາໃຫ້ຄ່າດິນເຂົານີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ຖ້າວ່າເປັນໄປໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ຫຼັກໆເລີຍກໍເດືອດຮ້ອນທີ່ສຸດກໍຄືເລື່ອງເງິນ ໃຫ້ເຈົ້າທີ່ເພິ່ນ ແລະ ເຈົ້າຂອງທີ່ເພິ່ນ.
ເນາະ.
ກໍບໍ່ໄດ້ຂໍຫຍັງຫຼາຍດອກ ກໍບໍ່ໄດ້ວ່າ
ແຕ່ວ່າ ດອກ ໂດຍ ເອົາງ່າຍໆ ຖ້າວ່າຂໍໄດ້ວ່າຊັ້ນຊະ.
ໂດຍ. ຖ້າມີຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເມດຕາອີ່ດູສົງສານເນາະ ໂດຍ.
ໂດຍ.
ສານກໍດີໃຈ ແຕ່ວ່າມີນະ.
ມີບໍ່ມີກໍດີມຸກດີໃຈຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍຊົດຊ່ວຍເຮົາມາກໍຕັ້ງແຕ່ໃດແຕ່ນີ້ແລ້ວ.
ໂດຍ ຕັ້ງແຕ່ບໍ່ທັນໄດ້ມີອີ່ຫຍັງນະ.
ໂດຍ ລຸ້ນເບິ່ງລຸ້ນຊົມນຳກັນຊະເນາະ ວ່າຊິມີຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ຊົດຊ່ວຍບໍ່ ເລື່ອງທີ່ເລື່ອງທາງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ມື້ນີ້ກໍເຂົ້າມາກໍບໍ່ໄດ້ຊື້ຂະໜົມມາຕ້ອນນ້ອງປາວານລາວຊ້ຳ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ເບິ່ງຊະເນາະ ເອົາເງິນໃຫ້ນ້ອງນາພໍໄດ້ຊື້ເອັມລົມເອັມຮ້ອຍກ່ອນ ຫຼືວ່າຢາກໃຫ້ລູກຊາຍຊື້ເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມກໍແລ້ວແຕ່ເນາະນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ເອົາ ແບ່ງປັນກັນໄປ. ເຂົ້າມາຢ້ຽມເບິ່ງຄືວ່າແຫຼະ ໄດ້ຍິນວ່າເຈົ້າຂອງທີ່ຊິມາຍຶດເອົາວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ຍ ເປັນຈັ່ງໃດເດ້ ເມື່ອຍແທນນ້ອງນາເດ້ວ່າຊັ້ນ. ເປັນຄົນຂະຫຍັນ ຖາງປ່າຖາງດອນປຶ້ນໆຢູ່ ບັດຊິມາຍຶດເອົາທີ່ແລ້ວ ອ້າວ ວ່າຊິບໍ່ນັອກອີກລະບໍ່ວ່າ.
ກໍນີ້ກໍເຈັບຄໍບໍ່ສະບາຍ ມື້ຄືນກິນຢາຫາກໍ
ໂອ້ ໄຄແດ່. ໂດຍ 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 ກໍຄືວ່າແຫຼະ ໄປເບິ່ງດິນນຳຈຸເພິ່ນອີກກ່ອນ ຄືພາກັນຊີ້ຫົນຮຽດຫົນຮຽດຢູ່ເນາະ. ໂດຍ ເອົາ ສະບາຍດີເດີຊະນ້ອງນາເດີເນາະ. ເລາະເບິ່ງກ່ອນ ໃຫ້ນ້ອງນາລາວເຮັດນີ້ລາວໃຫ້ມັນແລ້ວກ່ອນ ຈັ່ງພາກັນນັ່ງເວົ້ານີ້ ບໍ່ແລ້ວຈັກເທື່ອໄດ໋ເນາະ.
ໂດຍ.
ເອື້ອຍປຸ້ຍລາວໃຫ້ເຮັດຈັ່ງໃດ? ໂທ້ ໜ້າຈະປະມານຫຼັກນີ້ບໍ່ນ້ອງນາ ທີ່ເພິ່ນເວົ້ານະ ປະມານນີ້ບໍ່? ໂອ້ ຢູ່ນອກພຸ້ນບໍ່? ໂອ້ ເອີ້ນຫາແລ້ວ ໜ້າຈະປະມານນີ້ໄປນີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຄືເວົ້າແຫຼະ ເປັນຈັ່ງໃດຈະຖຽງບໍ່ໄດ້ຮົ່ວບໍ່?
ບໍ່.
ຄັກຢູ່ບໍ່? <laughs> ຍັງບໍ່ໄດ້ໃສ່ເນາະ. ໂດຍ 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 ບໍ່ ມັນຍັງຄືຫາກະໂປງຄືກົ້ນແຫຼະເນາະ.
ມັນບໍ່ອັນນັ້ນແຫຼະ.
ຮະ? ໂອ້ ຖືກດິນເພິ່ນກໍບໍ່ຕ້ອງເຜົາກົ້ນແມ່ເນາະ ບາງທີມີຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນອີ່ຕົນສົງສານເນາະ. ມັນກໍມັນພັນດີຈັ່ງໃດ ນ້ອງໆເພິ່ນ ນ້ອງນາເພິ່ນປູກ
ມັນເຫຼືອງ
ອີເຫຼືອງເນາະ. ໂອ້ຍ ຢ່າໄປເຮັດມັນ ໂທ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ນັດຈໍ້ໆເລີຍ.
ຕາກີ້ແລ້ວ ໂອ້ຍເນາະ ສະບາຍດີນ້ອງ.
ລາວແຄ້ນ ລາວແຄ້ນວ່າ.
ໂອ້ ບໍ່ແຄ້ນນີ້ໄດ້ຂຸດນ້ຳສ້າງໃໝ່
ໆ ເມື່ອຍໆ ຮ້ອນເລີຍ.
ເມື່ອຍເລີຍເນາະ ນ້ອງເນາະ.
ເມື່ອຍແລ້ວ ເພາະວ່າ
ຂໍຄ່າຂຸດ
ມາບາດດຽວໂລດນະ ແບບວ່າຕັ້ງໂຕບໍ່ທັນຈັ່ງຊີ້ນະ.
ຫຍັບມາໃກ້ໆກັນພີ້
ບອກຢູ່ດອກ
ເນາະ.
ນັ້ນຫາກເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ບອກວ່າຊິແທກ
ເບິດແລ້ວຊະເນາະ. ອະດີດຮັກໃຕ້ຕົ້ນໝາກພິກ.
ຕອນແລກນະກໍວ່າຊິອັນຂາຍຕົວນັ້ນມາໃສ່ ແລ້ວພໍດີມີຫາກວ່າ
ຕອນແລກວ່າ
ເພິ່ງຂາຍຫັ້ນນະ
ຈະເປັນຫຼືກໍຊິເອົາດິນນ້ອງຫັ້ນສົ່ງຄືນເຈົ້າຂອງ
ມາປ່ຽນຢູ່ນີ້ກໍວ່າຊັ້ນ.
ກໍເອົາ ເບິ່ງເວຕາຄວາມຈຳຈະເຕັມ
ເນາະ ຄວາມຈຳເຕັມອີກແລ້ວເຈົ້າ.
ຢ່າງຫຼາຍຕ້ອງການ 5,000 ແຕ່ວ່ານ້ອງນາເພິ່ນກັບເມຍນີ້
ແບັດລະເບີດ
ແບັດລະເບີດບໍ່? ໂອ້ ໂດຍ
ເລີຍເຈົ້າຂາຍດິນແຫ່ງນັ້ນ.
ຈັ່ງໃດກໍສູ້ໆເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຄືວ່າເດີເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຖ້າວ່າຄຳເວົ້າຄຳຈາໃດບໍ່ສົມມາພາຄວນ ກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆ. ຄືທີ່ຄືທາງຂອງນ້ອງນາເພິ່ນກໍລຸ້ນເບິ່ງເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າ สิมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ ຊົດຊ່ວຍບໍ່ເນາະ ໃນຈຳນວນ 5,000 บาท พ่อพี่น้องเอ้ย คือมาจ๊ะเอ๋คักแท้เนาะ พ่อพี่น้องเนาะ เฮาก็คือสิประมาณนี้เด้อเนาะ พ่อพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวเวียดเองก็คือจะขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้ว พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย เอ้า ก็ขอให้พ่อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดขอให้ได้ ตั้งใจมุ่งมาดปรารถนาเด้อเนาะ ท้ายนี้บ่าวเวียดเองก็คือจะขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี